มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับจักรพรรดิรุ่นใหม่นะครับที่สร้างความอันตรายนะครับน่าจะมากกว่านะครับจักรพรรดิรุ่นเก่าเสียอีกสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็สำหรับตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็เข้าสู่นะครับยุคสมัยนะครับของจักรพรรดิรุ่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เป็นการล่มสลายไปของจักรพรรดิรุ่นเก่านะครับอย่างไคโดและก็บิ๊กมัมนะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้เราอาจจะยังไม่รู้ว่าทั้งสองคนนั้นจะอยู่หรือจะรอดหรือจะตายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วสิ่งหนึ่งนะครับที่พวกเรานั้นนะครับค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่ากลุ่มโจรสลัดทั้งสองกลุ่มนั้นอย่างกลุ่มไคโดเนี่ยก็กำลังถูกเรียวคุกิวนั้นจัดการใช่ไหมจึงทำให้กลุ่มโจรสลัด100 0ไคโดนั้นก็แทบจะล่มสลายลงไปแล้วนะครับส่วนกลุ่มบิ๊กมัมในตอนนี้เนี่ยโอ้โหสภาพเนี่ยผมว่าก็คงจะล่อแร่เต็มทนแล้วแหละครับถึงขนาดที่ไม่สามารถมาช่วยเหลือแม่ใหญ่บิ๊กมัมได้จึงทำให้นะครับจักรพรรดิรุ่นใหม่นี้เนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งยุคสมัยใหม่นะครับที่จะมาแทนที่แต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับเป็นสิ่งที่หลายคนนั้นมักจะทำข้อเปรียบเทียบกันแหละครับว่าระหว่างจักรพรรดิยุคเก่านะครับปะทะกับจักรพรรดิยุคใหม่นะครับว่าทั้งสองยุคนี้นะครับยุคไหนนั้นมีความอันตรายมากกว่ากันนะครับยุคไหนนั้นนะครับเป็นภัยร้ายต่อโลกมากกว่ากันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดจัดหนักจัดเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ซึ่งเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นนะครับยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลยดีกว่าโดยก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องพูดก่อนว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นจักรพรรดิของ2รุ่นนั้นนะครับจะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับซึ่งโอเคมันจะแยกกันแบบชัดๆเลยนะไอยุคเก่าเลยเนี่ยก็จะเป็นหนวดขาวไคโดบิ๊กมัมนะครับเพราะว่าเขาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นโจรสลัดนะครับที่เคยรุ่งเรืองมาก่อนนะครับหลังยุคล่มสลายนะครับของกลุ่มโจรสลัดร็อกนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยการที่จะเป็นจักรพรรดิได้ในยุคสมัยของเขานั้นพวกเขานั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับจะต้องสะสมกำลังคนนะครับและก็ต้องมีนะครับกำลังคนที่แข็งแกร่งมากๆเลยจนสามารถครอบครองนะครับอาณาเขตของตนเองได้นะครับในวงกว้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วทะเลแถบนิวเวิลด์พวกเขานั้นก็จะมีอาณาเขตของตนเองนะครับที่กว้างใหญ่นะครับในช่วงยุคตั้งไข่เลยเนี่ยจักรพรรดินั้นนะครับก็จะมีเพียงแค่3ก๊ก3เหล่าเท่านั้นซึ่งพวกเขาเหล่านี้นะครับก็ล้วนมีอาณาเขตของตนเองนะครับและส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะทำการบริหารนะครับอาณาเขตของตนเองที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วแต่ของกลุ่มโจรสลัดนั้นๆแต่หากนับนะครับตั้งแต่กลุ่มโจรสลัดรุ่นใหม่นะครับผมนับลงมาตั้งแต่แชงค์นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วพวกเขาเนี่ยก็มีอาณาเขตของตนเองนะแต่นะครับหลักๆเด่นๆของไอ้พวกนี้เลยเนี่ยพวกเขานั้นจะมีความแข็งแกร่งของตนเองสูงและมักจะรักอิสระเสรีนะครับมากกว่ายุคสมัยเก่าจึงทำให้นะครับจักรพรรดิรุ่นใหม่นั้นนะครับก็จะมีความแตกแยกออกไปนิดนึงนะครับอย่างแชงค์นั้นนะครับพี่แกอยากจะไปไหนก็ไปนะครับด้วยความห้าวส้นทีนของพี่แกหรืออย่างหนวดดำอย่างนี้ครับที่แสวงความยิ่งใหญ่สุดๆเลยนะครับถึงขนาดนะครับบุกไปนะครับเพื่อชิงตัวนะครับนักโทษอิมเพลดาวมาเพื่อสร้างขุมกำลังของตนเองที่ยิ่งใหญ่นะครับและแย่งชิงพลังผลปีศาจมานะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าแย่งชิงพลังผลปีศาจหนวดขาวอย่างนี้ผลยามียามีอย่างนี้จนทำให้นะครับเกิดความแข็งแกร่งของตนเองนะครับซึ่งพวกเขาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สร้างชื่อเสียงของตัวเองมาได้ ในระยะเวลานะครับไม่นานเท่านั้นนะครับหรือจักรพรรดิลูฟี่หมวกฟางนั้นก็อย่างที่เราเห็นเลยเลยครับโดยลูฟี่นั้นนะครับก็มักจะไม่สนหน้าอินหน้าพรหมนะครับพร้อมจะเอาส้นตีนนั้นนะครับไปประทับหน้าคนอื่นตลอดเวลานะครับหากมาขวางเส้นทางการจะเป็นราชาโจรสลัดของเขาจะเห็นได้ชัดเลยเลยครับว่าจะมีความอิสระเสรีนะครับมากกว่าโจรสลัดยุคสมัยเก่านะครับหรือจักรพรรดิคนใหม่อย่างบากี้นั้นนะครับที่เรารู้ดีเลยครับว่าบากี้นั้นนะครับก็มักจะมีเครือข่ายนะครับในการที่พี่แกนั้นจะส่งสิ่งมืดๆสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับทางโลกใต้ดินนะครับซึ่งเนี่ยเราจะเห็นได้เลยเลยครับว่าความอันตรายนั้นของยุคสมัยใหม่นั้นมันดูนะครับจะอันตรายมากกว่ายุคสมัยเก่า ซึ่งผมไม่ได้หมายความว่ายุคสมัยเก่านั้นกากกว่ายุคสมัยใหม่นะอันนี้เราตัดนะครับคนละประเด็นกันเลยเพราะเราไม่ได้พูดถึงความแข็งแกร่งของ2ยุคแต่เราพูดถึงความอันตรายนะครับที่คนของยุคสมัยใหม่นั้นนะครับมักจะทำอะไรนะครับตามใจตนเองมากกว่าและหากเทียบนะครับความปวดหัวความเป็นภัยอันตรายนะครับของจักรพรรดิรุ่นใหม่นั้นนะครับดูแล้วนะครับความอันตรายของพวกเขานั้นจะมากกว่านะครับจักรพรรดิรุ่นเก่าเสียอีกนะครับเพราะปกติแล้วนะครับเราลองคิดดูเลยก่อนหน้านี้นะครับไอยุคสมัยเก่าเนี่ยจักรพรรดิรุ่นเก่านั้นอย่างหนวดขาวนะครับที่น่าจะเป็นกลุ่มจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับก็ไม่ได้สนใจในสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชโดยหนวดขาวนั้นนะครับจะสนใจนะครับในลูกเรือของตนเองมากกว่านะครับก็ feel แบบว่านะครับขอให้ลูกเรือของตนเองนั้นอยู่อย่างมีความสุขนะครับอยู่กันแบบครอบครัว ซึ่งสิ่งนี้นะครับจึงทำให้นะครับกลุ่มหนวดขาวนั้นจะเทียบกับความอันตรายนั้นนะครับโอเคแข็งแกร่งนะครับแต่หากนะครับฝั่งรัฐบาลโลกนั้นไม่ไปแหย่ส้นเท้านะครับใส่กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับก็ไม่ได้แบบว่าเกิดปัญหาอะไรทั้งสิ้นเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือหลังจากที่กลุ่มหนวดขาวนั้นได้เป็นจักรพรรดินะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มาแทบไม่ได้มีเรื่องราวอะไรนะครับที่สร้างความปั่นป่วนนะครับได้เทียบกับจักรพรรดิรุ่นใหม่นะครับอย่างเช่นพวกกลุ่มแชงกลุ่มหนวดดำกลุ่มลูฟี่อะไรพวกนี้นะครับหรือบากี้ล่าสุดก็ได้อ่ะมันต้องมีอะไรนะครับที่เป็นเรื่องปัญหาใหญ่แน่นอนหรืออย่างกลุ่มบิ๊กมัมนั้นนะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าบิ๊กมัมนั้นก่อนนะครับที่จะร่วมมือกับไคโดนะครับพวกเขานั้นเนี่ยก็มาเรื่อยๆนะครับพอบิ๊กมัมนั้นก็มีเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนด้วยเช่นกันก็คือต้องการนะครับจะสร้างนะครับกลุ่มโจรสลัดของตนเอง หรือลูกๆของตนเองนั้นนะครับให้เกิดจากเผ่าพันธุ์นะครับที่หลากหลายนะครับ feel แบบว่าอยากจะมี family ที่ใหญ่โตนะครับจึงทำให้มันก็ห่างนะครับกับสิ่งที่รัฐบาลโลกกลัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะสุดท้ายนะครับอย่างลับเทลนะครับหรือการหาสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับซึ่งเห็นได้ชัดว่านะครับบิ๊กมัมนั้นก็พึ่งนะครับจะมาสนใจแบบจริงๆจังๆนะครับในการล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซก็คือตอนที่ร่วมมือกับไคโดนะครับหลังจากที่ลูฟี่นั้นนะครับไปกวนส้นตีนนะครับที่อาณาจักรของตนเอง หรือกลุ่มไคโดนะครับที่เน้นนะครับในการสร้างกองทัพด้วยเช่นกันนะครับจะเห็นว่ากลุ่มไคโดนั้นจะเน้นนะครับทำให้กองทัพของตนเองนั้นแข็งแกร่งนะครับก็คือแบบว่ามีระบบการเลื่อนชั้น ก็คือใครเก่งสุดนะครับคนนั้นก็จะมีระดับขั้นนะครับที่สูงขึ้นไปกว่านะครับซึ่งจะเห็นว่าไคโดนั้นก็จะมุ่งเน้นในตรงนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วไคโดนั้นก็มุ่งเน้นนะครับในการสร้างเครือข่ายของตนเองโลกมืดสร้างอาวุธต่างๆนะครับหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นโลกมืดเนี่ยทำขายนะครับเพื่อแบบว่าสร้างให้กองทัพของตัวเองนั้นยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มีเงินทองมากมาย ซึ่งที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยแหละครับว่าจักรพรรดิรุ่นเก่านั้น พวกเขานั้นก็จะมีเป้าหมายของตนเองที่ชัดเจนนะครับซึ่งเป้าหมายของพวกเขานั้นโอเค ความอันตรายเนี่ยมันอันตรายก็คือแบบเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเนี่ยของโลกวันพีซแต่ถามรัฐบาลโลกแคร์ไหมก็ไม่ได้แคร์อะไรขนาดนั้น ก็คือพวกเขาแคร์มากกว่านะครับว่าอย่าให้นะครับพวกจักรพรรดิพวกนี้เนี่ยมายุ่งเกี่ยวนะครับกับเผ่ามังกรฟ้า หรือมายุ่งเกี่ยวนะครับกับสิ่งที่รัฐบาลโลกนั้นไม่ต้องการให้เจอนะครับซึ่งนะครับก็แตกต่างจากรุ่นใหม่อย่างชัดเจนเลยนะครับอย่างเช่นนะครับแชงนั้นเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับกับมหาสงครามมารินฟอร์ดหรือนะครับการที่แชงนั้นนะครับบุกเข้ามาที่แมริจัวนะครับซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่แชงทำอย่างเงี้ยก็ล้วนแล้วแต่นะครับเป็นสิ่งที่เข้าใกล้รัฐบาลโลกสุดๆเลยนะครับเป็นสิ่งที่โคตรอันตรายนะครับที่รัฐบาลโลกนั้นก็คงจะไม่ไว้ใจในตัวผมแดงแชงคูดขนาดนั้นนะครับที่กล้านะครับมาแหยมถึงสถานที่ของตนเอง หรือแม้กระทั่งหนวดดำนะครับที่พี่แกนั้นนะครับเคยหลอกลวงนะครับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับในการเข้ามาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเพื่อผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างของตนเองนะครับซึ่งหนวดดำนั้นก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่เชื่อว่ารัฐบาลโลกนั้นก็กลัวนะครับว่าหนวดดำนี่แหละจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เข้าใกล้นะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับด้วยความที่ว่าหนวดดำนั้นศึกษาประวัติศาสตร์มาอย่างดีหนวดดำนั้นนะครับมีพลังผลปีศาจถึง2ผลด้วยกันนะครับของเขาเนี่ยก็คือผลยามิยามิอีกผลหนึ่งนะครับของอดีตจักรพรรดินะครับและหนวดดำนั้นเนี่ยระยะเวลาเพียงไม่นานเท่านั้นก็สามารถขึ้นมาเป็นจักรพรรดิได้นะครับและสร้างความยิ่งใหญ่ของตนเองได้สูงเลย สร้างความปั่นป่วนสร้างความอันตรายนะครับกองทัพของหนวดดำนั้นก็ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับและหนวดดำนั้นก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน ในการจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลโลกนั้นไม่อยากก่อให้เกิดขึ้นเลย หรืออย่างลูฟี่นั้นนะครับก็เรียกได้ว่าแล้วใหญ่เลยนะครับด้วยความที่ว่าครอบครองพลังผลปีศาจนิกานะครับผลปีศาจที่รัฐบาลโลกนั้นไม่อยากให้ใครครอบครองสุดๆเลย และลูฟี่นั้นนะครับยังเป็นคนของตระกูลดีอีกนะครับและเรื่องราวต่างๆ มากมายของลูฟี่อย่างที่เราทราบกันนั่นแหละ สร้างความปั่นป่วนมากมายเลยนะครับล้วนแล้วแต่นะครับเอาทีนั้นนะครับไปแหย่ปลั๊กไฟรัฐบาลโลกสุดๆเลยโดยเป้าหมายของลูฟี่นั้นชัดเจนเลยนะครับอยากจะเป็นราชาโจรสลัดนะครับซึ่งเป็นสิ่งตรงข้ามเลยที่รัฐบาลโลกนั้นไม่อยากให้ใครนั้นเข้าไปถึง หรือแม้กระทั่งโจรสลัดบากี้ก็ตามทีนะครับที่พวกเราดูว่าบากี้ไม่เก่งเลยดูตองๆนะ แต่หากเราลองเจาะลึกดีๆนะครับจุดมุ่งหมายของบากี้เนี่ยมันก็มากกว่าเงินทองนะในบางครั้งนะครับบากี้นั้นต้องการสมบัติใช่ไหมซึ่งแน่นอนหากบากี้นั้นนะครับมีเป้าหมายในการคว้าสมบัติสักอย่างนึงเนี่ยถ้าแบบว่าวันหนึ่งอยากจะไปสมบัติวันพีซอะไรเงี้ยมันก็เป็นหนึ่งความอันตรายของเขา ซึ่งผมอาจจะพูดไม่ได้เยอะนะเกี่ยวกับบากี้นะครับด้วยความที่ว่ามันก็เพิ่งมาเป็นจักรพรรดิเรายังไม่รู้นะครับว่าหลัง 2 ปีมาแล้วนะครับบากี้นั้นมีจุดมุ่งหมายของตัวเองที่เปลี่ยนแปลงไปชัดเจนมากน้อยมากหรือเปล่า แต่ความอันตรายของบากี้นั้นมันเยอะแน่นอนนะครับการที่เป็นจักรพรรดิได้นะครับในช่วงพริบตา และเขานั้นนะครับก็มีเหล่านักโทษอิมเพลดาวนะครับที่คอยหนุนหลังเขาอยู่นะครับความอันตรายของบากี้นั้น จึงทำให้นะครับรัฐบาลโลกนั้นก็ไม่สามารถมองข้ามได้ ซึ่งผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เชื่อว่าทุกคนนั้นนะครับก็น่าจะสรุปได้แล้วแหละครับว่าระหว่างนะครับจักรพรรดิรุ่นเก่ากับจักรพรรดิรุ่นใหม่นั้น รุ่นไหนนั้นนะครับมีความอันตรายนะครับต่อรัฐบาลโลกมากกว่ากันนะครับก็แน่นอนจะเป็นรุ่นใหม่นะครับซึ่งผมก็ย้ำนะว่าผมไม่ได้หมายถึงความแข็งแกร่งนะครับว่าฝั่งไหนแข็งแกร่งมากกว่ากัน ผมแค่พูดว่าฝั่งไหนนั้นนะครับเป็นฝั่งที่รัฐบาลโลกนั้นนะครับไม่อยากให้พวกนี้เนี่ยก่อกำเนิดขึ้นเลยนะครับด้วยความที่ว่าพวกเขาเหล่านี้นั้นนะครับล้วนแล้วแต่สร้างความอันตรายนะครับให้กับฝั่งรัฐบาลโลกทั้งนั้นเลย และเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่านะครับระหว่างจักรพรรดิรุ่นใหม่กับรุ่นเก่านั้นฝั่งไหนนั้นนะครับเป็นอันตรายนะครับต่อรัฐบาลโลกมากที่สุด ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวเนี่ยวันหลังผมจะทำคลิปประวัตินะครับจักรพรรดิแต่ละคนเลยนะครับตั้งแต่รุ่นเก่ายันรุ่นใหม่เลยไหนๆนะครับก็มีเรื่องราวของพวกเขานั้นที่น่าสนใจนะครับทำเป็นซีรีส์จักรพรรดิเนี่ยมันก็คงจะดีนะและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ